สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอ กันนะครับในวันแรกของสัปดาห์ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวิชา สังคมศึกษานะครับ สังคมศึกษานี้เราได้เรียนไปแล้ว3หน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่4ก็เรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยในชั้นเรียน โรงเรียนและก็ชุมชน หน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับก่อนที่เราจะเรียนเราก็ต้องเรียนรู้ว่าถ้าเราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่4ไปแล้ว เราได้ความรู้เราสามารถ บอกกับคนอื่นได้ว่าเราเรียนแล้วเรามีความรู้เรื่องอะไรบ้าง วันนี้ หน่วยที่4นี้จะว่าด้วยเกี่ยวกับประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยนักเรียน น่าจะเรียนมาในชั้นป.1 ป.2 ก็น่าจะเรียนมาเกี่ยวกับประชาธิปไตย ประชาธิปไตยประชาก็คือประชาชนธิปไตยก็คือการมีส่วนร่วม นะคืออำนาจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ประชาชน ประชาชน ถือสิทธิสิทธิเสรีภาพแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย นะนี่คือประชาชน ประชาธิปไตย คือประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในการ บริหารหรือการตัดสินใจวางแผน แบบแผนต่างๆนะในการพัฒนาประเทศ พัฒนาชุมชนพัฒนาโรงเรียนพัฒนาอะไรครับ ครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นส่วนรวม ที่ทุกคนมีส่วนร่วม ในกิจกรรมนั้น จะเห็นได้ว่า ประเทศไทย นะแบ่งแยก ตามการปกครองหลายส่วนมากเลย อันแรกก็เป็นอะไรครับหมู่บ้านก็มีผู้นำก็คือ ผู้ใหญ่บ้าน นะแล้วก็มีตำบลนะมีนายกอบต.นะ องค์การบริหารส่วนตำบลนะหรือเทศบาลตำบลนะครับ ก็มีนายก เป็นการ บริหารหรือการปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ประเทศของเราก็มีรัฐมนตรีนะนายกรัฐมนตรีก็ตอนนี้ก็เป็นใครครับ นายกนะประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี นะ ลุงตู่นั่นเอง นะ ส่วนจังหวัดก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดมีนายอำเภอโอ้ก็เป็นการปกครอง นะในส่วนต่างๆ ทุกอย่างครับ ส่วนใหญ่จะมาจากการเลือกตั้งก็คือการลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกผู้นำหรือตัวแทนในการ เข้าในการบริหารประเทศ จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเราก็มีการเลือกอะไรครับนายกเทศมนตรีนะ ก็คือนายก เทศบาลตำบลนะก็มีการเลือกตั้งก่อนหน้านี้นะแล้วก็มีนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คืออบจ.นะก็มีการเลือกตั้งไปแล้วไวๆที่ผ่านมา นะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยในชั้นเรียนในโรงเรียนและชุมชนของเรามีอะไรบ้าง ไม่ต้องไประดับประเทศครับไประดับประเทศกว้างไปสำหรับนักเรียนเพราะเรายังเป็นเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่3อยู่ เราก็ ยังไม่มีสิทธิ ในการเลือกตั้งนะครับเพราะว่าการเลือกตั้ง การเป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็นสสสวสจเนี่ยนะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ การปกครองส่วนใหญ่เนี่ยเรายังไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ สามารถเลือกคนแต่เราไม่มีสิทธิ์เลือกแค่นั้นเอง นะ ประชาธิปไตยในห้องเรียนเราเต็มที่เลยครับเพราะเราอยู่ในห้องเรียนอยู่แล้วประชาธิปไตยในห้องเรียนคืออะไรก็คือประชาธิปไตยคือการ รู้ความคิดเห็นนะ สิ่งต่างๆนะครับ มีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง หัวหน้า ห้องเรียนเป็นต้น นะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจในหน่วยการเรียนรู้ที่4ก่อนนะครับมาดูครับหน่วยการเรียนรู้ที่4ครับนะประชาธิปไตยในชั้นเรียนโรงเรียนและชุมชนนะเขาบอกว่ามีตัวชี้วัดครับระบุบทบาทหน้าที่ของสมาชิกของชุมชน ในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆตาม กระบวนการประชาธิปไตยก็คือเราต้องสามารถพูดได้ว่า คนในชุมชนเนี่ย มีส่วนร่วมในประชาธิปไตยในชุมชนของตัวเอง ในด้านใดบ้าง โอ้เยอะแยะมากมายนะครับอันแรกคือการร่วมมือการบริหารชุมชนของตัวเองให้มีการพัฒนาให้มีความ นะครับเป็นหนึ่ง เดียวกัน ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพนะรวมกลุ่มการเกษตรอย่างเนี้ยนะให้ความรู้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มนะการรวมกลุ่มก็ประชาธิปไตยอยู่แล้วครับ นะการให้เหตุผลให้ความคิดเห็นต่างๆนะ สิ่งเหล่านี้ครับประชาธิปไตยล้วนๆนะ เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่4แล้วนักเรียนต้อง ทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่านักเรียนสามารถระบุบทบาทหน้าที่ของสมาชิก ในชุมชนได้ นักเรียนต้อง บอกได้ว่าชุมชนของเราเนี่ย นะ มีสมาชิกที่ต้องกระทำบทบาทหน้าที่อะไรบ้าง อย่างนักเรียนเนี่ย อยู่ในชุมชนนี้นักเรียนอาจจะ ใช้อะไรครับทำความสะอาดในชุมชนนะเก็บขยะ ดูแลคัดแยกขยะอันนี้ก็ถือว่าการพัฒนาชุมชนเหมือนกันไม่ให้ขยะเราเยอะเป็นต้นนะ2นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนักเรียนต้องเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกิดในชุมชน กระบวนการนะทางประชาธิปไตยก็คือ เราอาจจะเป็นเด็กอยู่ความคิดเห็นเราอาจจะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ฟัง แต่เราสามารถฝากผู้ใหญ่คือครอบครัวเราเนี่ยไปบอกได้ว่า เนี่ยนะในชุมชนเรานะมีสนามเด็กเล่นนะเพื่อให้การพัฒนาสติปัญญาหรือการพัฒนากล้ามเนื้ออะไรต่างๆของเด็กเราสามารถบอกได้ อันนั้นก็ถือว่าเขาบอกว่าเด็กเนี่ยคืออนาคตของชาติ เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ต้องเป็น หน่วยอะไรฮะในการดูแลรักษาปกป้องประเทศชาติในอนาคตต่อไป ก็คือพวกเรานี่เนี่ย เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ปู่ย่าตายาย ก็วันหนึ่งก็ต้อง จากไปก็คือ นะเสียชีวิตเพราะว่าสัจธรรมของโลกนะครับ มีเกิดแก่เจ็บตายนะใน พระพุทธศาสนามาอีกสักนิดหนึ่งนะมีการเกิดแก่เจ็บตายหมุนเวียนเป็นวัฏจักรของชีวิต ของคนเรา พวกเธอก็ถือว่าเป็น ประชากรนะหรือ พลเมือง นะที่ต้องพัฒนาประเทศพัฒนาชุมชนพัฒนาหน่วยงานต่างๆที่เธอทำงานหรือหน่วยงานต่างๆที่เธออยู่อาศัย ในอนาคตในภายภาคหน้านั่นเองนะครับนั่นคืออันนี้คือตัวชี้วัดที่นักเรียนต้องเรียนรู้1ตัวนะครับในหน่วย การเรียนรู้ที่4ก็มีอีก1ตัวครับเป็นหน่วยการเรียนรู้ ที่4เหมือนกันนะครับก็คือวิเคราะห์ความแตกต่างของกระบวนการตัดสินใจในชั้นเรียนครับ โรงเรียนและชุมชนด้วยนะโดยวิธีการบอกเสียงโดยตรงออกเสียงโดยตรงนะและเสียง ทางอ้อม ก็คือทางตรงและทางอ้อม สองตัวก็คือทางตรงคืออะไรก็คือเราออกเสียงเลยครับเราเลือกเลย เราอยากได้เด็กชายกเป็นหัวหน้าชั้นเราก็ออกเสียงเลยเราก็เลือกนะ เด็กชายกเป็นหัวหน้าชั้น นั่นคือโดยตรง ทางอ้อมล่ะก็คือ เราต้องให้หัวหน้าห้องของเราเนี่ย ไป ร่วมประชุม การจัดการของโรงเรียนในการแต่งกายหรือออกกฎคู่มืออะไรต่างๆเนี่ยเราต้องมีหัวหน้าห้อง เข้าประชุม ก็คือเราเลือกหัวหน้าห้องไงแล้วหัวหน้าห้องก็เป็นตัวแทนของเราไปประชุมหรือไปหาความคิดเห็นในโรงเรียนใน แต่ละชั้นนั่นนะครับก็คือทางอ้อมก็คือเราเลือกหัวหน้าเราแหละโดยทางตรงเนี่ย นะแล้วก็ ทางอ้อมก็คือเราต้อง มีตัวแทนก็คือหัวหน้าของห้องเราเนี่ยไปประชุมให้ความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่ นะนี่นะครับคือทางตรงและทางอ้อม จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์ความแตกต่างกระบวนการการตัดสินใจในชั้นเรียนโรงเรียนและชุมชนได้ อะไรครับนักเรียนมีส่วนร่วมในการวิธี ออกเสียงโดยตรงและทางอ้อม ในการเลือกตัวแทนได้ สามารถทำได้ครับเพราะว่า ประชาธิปไตยในชั้นเรียนของเราก็มีนะประชาธิปไตยในโรงเรียนของเราก็มีก็คือการเลือกตั้ง ประธานนักเรียน การคัดเลือกหัวหน้าห้องเรียนนะครับเป็นต้นนะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่4แล้วเราต้องมีความรู้สามารถบอกความรู้ตรงนี้ให้คนอื่นได้รู้ได้ นะสิ่งเหล่านี้ครับ วิเคราะห์ความแตกต่างของประชาธิปไตยในชุมชนโรงเรียนนะแล้วก็ในห้องเรียนนะหรือบอกถึงวิธีการเลือกทางตรงและทางอ้อมในการเลือกตัวแทนทางตรงก็คือ เราเลือกเลย นะ ก็คือถ้าทางอ้อมก็คือเราเลือกตัวแทนให้ไปเลือกแทนเรานั่นเอง นะครับ เนาะ มาดูความหมายครับประชาธิปไตยกัน นะมีความหมายว่าอย่างไรเขาบอกว่าประชาชนปกครองหรือการปกครองของประชาชน ประชาธิปไตยคืออำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ประชาชน คือประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจในการเลือก ผู้แทนในการบริหารประเทศนั่นเอง นะ เราสามารถแบ่งความหมายของประชาธิปไตยนั้นออกเป็น2ส่วนนะส่วนแรกก็คือความหมายทางด้านการปกครอง และส่วนที่2ก็คือความหมายทางด้านการดำเนินชีวิต เรามาดูแต่ละส่วนกันครับ ความหมายด้านการปกครองก่อน ความหมายด้านการปกครองคืออะไรก็คือการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ โดยให้ความสำคัญต่อสิทธิและเสรีภาพ ด้านการปกครองก็คือ ให้ความสำคัญต่อสิทธิและเสรีภาพ ว่าประชาชนปวงชนชาวไทยหรือคนในชุมชนเนี่ยต้องมีสิทธิและเสรีภาพอะไรบ้าง อันแรกเลยครับสิทธิถ้าเราเป็นเด็กเนี่ย กฎหมายได้กำหนดไว้แล้วว่าสิทธิเด็กคืออะไร สิทธิเด็กก็คือสิ่งที่เราจะได้รับจากรัฐบาลหรือสิ่งต่างๆที่กฎหมายมอบให้เรา สิทธิเด็กมีอะไรบ้าง พูดถึงสิทธิเด็กขั้นพื้นฐานเลย 1คือเด็กทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่จะมีชีวิตรอดแสดงว่าเด็กที่เกิดมา ถ้าคุณทำให้เขาตายหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นไงครับมีความผิดฐาน ฆ่าคนตายนะครับเขาบอกว่าเด็กจะได้รับสถานภาพเด็กเนี่ยต้องออกจาก ท้องแม่ นะส่งเสียง นะและได้ทำ นะออกมาส่งเสียงนะครับ หายใจ สู่ภายนอกเขาถือว่าเด็กคนนั้นได้มีสิทธิในการมีชีวิตแล้ว มีข่าวหลายข่าวครับ ทุกคนเคยได้ยินนี่ไหมครับข่าวที่หมอทำคลอดแล้วทำเด็กตาย เคยได้ยินไหม ครูได้เคยได้ยินโรงพยาบาลหนึ่งครับ ไม่ขอออกเนาะไม่ออกเสียงโรงพยาบาลนี้ โรงพยาบาลนี้ครับทำคลอด แล้วก็ปิดทำคลอดไปนานเลยก่อนที่จะเปิดทำการใหม่ ก็คือเด็กตอนแรกเลยมีอะไรเขาเรียกอะไรน้ำคร่ำใช่ไหมเวลาออกเนี่ย เวลาคลอดเนี่ย น้ำคร่ำมันคุมตัวอยู่แล้วทำให้เด็กตัวลื่นอยู่แล้ว ก็คลอดตามปกติแต่ด้วย ความผิดพลาดนะครับ ทำเด็กหล่น แล้วเด็กคนนั้นก็เสียชีวิต นะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดที่ นะอันนี้เราต้องเห็นใจทางการแพทย์ด้วย เขาก็เสี่ยงต่อการทำชีวิตให้มีชีวิตรอดให้มีอะไรอยู่แล้ว นะอันนี้ก็ถือว่า สิทธิแรกของเด็กก็คือการมีชีวิตรอด ร้องก็แว่กฎหมายรองรับเลยครับคุณต้องมีชีวิตรอด ถ้าคุณเสียคุณก็ นะต้องอธิบายเหตุผลของการเสีย ชีวิต นะ สองครับสิทธิได้รับการปกป้องจะเห็นว่าเราเกิดมาแล้วได้รับการปกป้องไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ตาม ยุงแม่กัดไหลไม่ให้ตอมใช่ไหม โอ้กลัวมากเลยนะพ่อแม่ถ้ายุงกัดก็กลัวเป็นไข้ไข้เลือดออกเนี่ยโห นะ ต่อไปครับสิทธิได้รับการพัฒนา จะเห็นได้ว่าเด็กทุกคนนั้นต้องเรียนนะ ต้องได้รับการเรียนรู้ในขั้นพื้นฐานอย่างน้อยต้องจบ ภาคบังคับนะตอนนี้ก็น่าเป็นม.3 แต่จริงๆแล้วเราควรที่จะเรียนให้มันสูงสูงเข้าไว้ เพราะว่าการเรียนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สบายที่สุดแล้วนะคือว่า เรียนอย่างเดียวครับนะพ่อแม่ support อย่างเดียว support ก็คือสนับสนุน นะ บางทีก็ให้ตังค์มากินโรงเรียนโอ้สบายไม่ต้องทำงานนะ ผมคิดว่าดีที่สุดละ ในการเรียน ได้รับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านการพัฒนาด้านต่างๆสมองสติปัญญาอะไรพวกนี้นะครับการเรียน ก็ถือว่าเป็นได้รับการพัฒนาทั้งสิ้นนะ และ4ก็คือ ได้รับ การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางสังคมจัดขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับ นักเรียนสามารถมีส่วนร่วมต่างๆในกิจกรรมต่างๆในชุมชนไม่ว่าเป็นทำความสะอาดในชุมชนนักเรียนก็สามารถเข้าร่วมได้ จิตอาสาทุกวันนี้โอ้โหนะ เข้าร่วมจิตอาสาเยอะแยะมากมายในหลายๆด้านนักเรียนก็สามารถเข้าไปได้ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆได้ นะ นี่คือสิทธิเกี่ยวกับเด็กและสิทธิของคนโตอีกเยอะแยะมากมายแต่สิทธิต่างๆนั้นกฎหมายได้รับรอง ไม่สามารถละเมิดสิทธิของผู้อื่นได้ พวกเราเนี่ยนะการใช้แรงงานเด็กถือว่าผิดกฎหมายไหมผิด นะ ใช้เด็กไปทำงานที่เสี่ยงอันตรายอย่างเงี้ย นะก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กเหมือนกัน เสรีภาพคำว่าเสรีภาพก็คือเสรีภาพเราสามารถเลือก นะครับสามารถเลือก อะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมาย แต่สิ่งที่เราเลือกนั้นต้องไม่ขัดต่อกฎหมายหรือผิดต่อกฎหมาย เลือกการนับถือศาสนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเสรีภาพ การประกอบอาชีพอย่างเงี้ยเสรีภาพใครจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ครับแต่อาชีพนั้นต้องเป็นอาชีพที่สุจริตไม่ผิดต่อกฎหมายนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ครับ นักเรียนทำได้ไหม ไม่ผิดกฎหมายครับคืออยู่ในสังคมได้แน่นอน ไม่มีการค้าขายสิ่งเสพติด นะที่มันผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องนะครับ สิ่งที่มันทำให้เราเกิดความเดือดร้อนได้รับโทษทางกฎหมาย ถามว่าเด็กสามารถทำผิดได้ไหมเยอะแยะครับ นะ การ ควบคุมการกระทำความผิดของเด็กเนี่ยจะเห็นว่ามีศูนย์เยาวชนนะ หรือเขาเรียกอะไรล่ะบ้านเมตตากรุณาอะไรต่างๆเนี่ยที่เด็ก น้อยกว่า18ทำผิดคุณต้องได้รับโทษในการกักขังอะไรก็แล้วแต่ ก็มีโทษครับ นะแต่เด็กเล็กๆถ้าพวกเธอทำความผิดเนี่ย โทษนั้นจะอยู่ที่ใครรู้ไหมครับ อยู่ที่ผู้ปกครอง ก็คือคนที่ปกครองของพวกเธอครับ ต้องได้รับความผิดถ้าเธอทำความผิดในขั้นร้ายแรงที่มันผิดต่อกฎหมาย ผู้ปกครองเธอคือไม่อะไรนะ ไม่รับผิดชอบในการดูแล หรือ ดูแลปกป้องเด็กคนนั้นไม่ให้กระทำความผิดนั่นเอง นั่นก็ถือเป็นความผิดฐานหนึ่งนะครับ อันนี้เราพูดถึงความหมายด้านการปกครองก็คือการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ก็คือประชาชนเป็นใหญ่นั่นเอง นะครับ ต่อไปครับความหมายด้านการดำเนินชีวิต ความหมายเนี่ยของด้านการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อและวิถีการดำเนินชีวิตที่มีเป้าหมายเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และมีความสุขในสังคมนั่นเอง ก็คือเป็นแนวทางที่ทุกคนนั้นมาอยู่รวมกันนะครับมีเป้าหมายเดียวกัน สร้างประโยชน์ผลประโยชน์ร่วมกันเพื่อให้ทุกคนนั้นอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขและสันติก็คือทุกคนต้องยอมรับ ในความเป็นของบุคคลนั้นได้นั่นเอง สิ่งเหล่านี้ครับ คืออะไรบ้างคือทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันความเชื่อทางไสยศาสตร์จะเห็นว่าถ้าเราทำแล้วเราเกิดความสบายใจก็ทำเลยครับ บนบานศาลกล่าวอย่างเงี้ย นะเจ้าพระคุณเจ้าพระคุณไปแล้ว นะ เทพเจ้าต่างๆอันนั้นก็คือความเชื่อ ชุมชนเรามีความเชื่อทุก ชุมชนนะครับเช่นสิ่งตรงนี้ศาลตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนก็ให้ความเคารพอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อ นะเป็นต้น นะครับมีอะไรครับ นะวิถีชีวิตการดำเนินชีวิต จะเห็นว่าคนไทยนั้น อาชีพหลักของคนไทยก็คือเกษตรกรรม คนไทยเนี่ยก็ใช้เกษตรกรรมในการดำเนินชีวิตในวิถีชีวิตของตัวเองมาตลอด ไม่ว่าเป็นการทำสวนทำไร่หรือทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้ครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของคนทุกคนในสังคมไทย นะ ให้อยู่รวมกันอย่างมีความสุขมีสันติสุขอยู่ในสังคมไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันหรือ โอ้โหเกลียดอาฆาตกันไม่สมควร นะครับในสังคมควรจะให้การร่วมมือ ฟังความคิดเห็นร่วมมือพัฒนาในชุมชนในโรงเรียนและในห้องเรียนของเราให้มันดูดีให้มันมีแบบ ให้มันยอมรับ ทั้งส่วนรวมและส่วนตัวด้วยนะครับ มาดูต่อครับ บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในชุมชนความหมายก่อนบทบาทหน้าที่สมาชิกในชุมชนก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติในฐานะการเป็นพลเมืองดี นะหรือสมาชิกที่ดีต่อชุมชนนั่นเอง ถามว่าเราอยู่ในชุมชนเราแล้วเรากระทำความดีอะไรบ้างล่ะอันแรกเลยครับชักชวนทำบุญตักบาตรการอะไรฮะ อนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมหรือศีลธรรมต่างๆที่เราเป็นข้อกำหนดในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย นะ สิ่งเหล่านี้ครับก็ถือว่าการเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชนแล้วชวนคุณพ่อคุณแม่ทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้ก็ถือว่ามีความเมตตากรุณาแล้ว เราก็ถือว่าเป็นสมาชิกที่ดีส่วนหนึ่งนะครับ เรามีอะไรบ้างครับ นี่ทำบุญตักบาตรตอนเช้านะ ทำความสะอาดของชุมชนจะเห็นว่าชุมชนของเรานั้นมีขยะเกิดขึ้นทุกวันครับเราก็ควรที่จะมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดในชุมชนของเรา ว่าในชุมชนของเราเนี่ย ควรที่จะดูแลมีการคัดแยกขยะเป็นไงเพื่อให้ชุมชนของเรานั้นเป็นอะไรฮะเป็นชุมชนที่น่าอยู่นั่นเอง นะไม่มีขยะอะไร ส่งกลิ่นอะไรให้มันเดือดร้อนนะไม่ว่าเราเองหรือ เพื่อนบ้านก็ตามนะนอกจากนั้นก็ยังมีการ อนุรักษ์วัฒนธรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการหรือเป็นวิถีหรือเป็นบทบาทที่เราควรที่จะปฏิบัติ นะเพราะว่าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราควรที่จะปกป้องอนุรักษ์ให้มันดำรงอยู่และ มีชื่อเสียงในระดับประเทศต่อไป สิ่งเหล่านี้ครับนะ ต่อไปครับ การมีส่วนร่วมกิจกรรมต่างๆตามกระบวนการ นะของประชาธิปไตยก็คือการเลือกตั้งนั่นเอง ในชุมชนของเราเราควรจะทำอะไรบ้าง นะอันแรกเราอาจจะ ไม่ได้เข้าร่วมก็คือการประชุมวางแผนการจัดการในชุมชน ว่าชุมชนเราจะมีแผนพัฒนาในชุมชนของเรายังไงให้เราเป็นชุมชนที่ดีเป็นชุมชนที่ตัวอย่างในด้านต่างๆไม่ว่าปลอดยาเสพติดเป็นชุมชนที่สะอาดชุมชนสีขาวอะไรประมาณนี้ สิ่งเหล่านี้ครับที่เราจะเลือกได้คือเราฝากความคิดเห็นให้กับใครฮะให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหรือใครก็ได้ที่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในเข้าประชุมวางแผนและการจัดการต่างๆของชุมชนในที่เราอยู่อาศัยนั่นเอง เนี่ยครับ เราจะมีส่วนร่วมการจัดประชุมวางแผนเพื่อหาแนวทางในการที่ให้ชุมชนเรานั้นเป็นชุมชนที่น่าอยู่นั่นเอง หรือ เป็นการเลือกตั้งครับ จะเห็นว่าในชุมชนของเรามีการเลือกตั้งไหมมีครับชุมชนหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรมีการเลือกตั้งทั้งนั้น ผู้ใหญ่บ้านนี้โดยตรงเลย ก็คือเราเลือกโดยตรงก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่มีสิทธิในการเลือกตั้งก็คืออายุมากกว่า18ปีขึ้นไปสามารถเลือกตั้งได้ แต่เราเลือกตั้งได้ไหมไม่แต่เราสามารถให้เหตุผลและวิธีการเลือกตั้งว่าอุ้ยลุงคนนี้เป็นคนดีนะน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเราได้ก็บอกใครอะบอกคุณพ่อคุณแม่เรา ได้นั่นเองก็คือแนวทางในการเลือกตั้งแต่เราต้องส่งตัวแทนของเราไปเลือกตั้งก็คือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง นะเราไม่สามารถเลือกตั้งได้เพราะว่าสิทธิการเลือกตั้งต้องมีอายุ18ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปแต่เราอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้9ขวบ10ขวบไม่สามารถเลือกตั้งได้ แต่เราก็สามารถเลือกตั้งได้ที่เรา เลือกตั้งได้ใน กรอบของเราก็คือเลือกตั้งแล้ว เลือกหัวหน้าห้องเลือกประธานนักเรียนนะเลือกหัวหน้าห้องในระดับชั้นเรียนเลือกประธานนักเรียนในระดับอะไรฮะโรงเรียนสิ่งเหล่านี้เราสามารถเลือกได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเรายังไม่มีสิทธิ์ นะแต่เราสามารถเลือกได้เหมือนกันผ่านตัวแทนของเราคือคุณพ่อคุณแม่ ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้ว เป็นต้น นะสิ่งเหล่านี้ครับเป็นกิจกรรมที่เรากระทำร่วมกันในชุมชนไม่ว่าเป็นการเลือกตั้ง ให้ความคิดเห็นวางแผนนะหรือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าเป็นการทำความสะอาดการทำบุญตักบาตรในชุมชนในวัดชุมชน นะ และมีการแนวทางในการพัฒนาเป็นจิตอาสาในการลอกคลองดูแลถนนอะไรพวกนี้นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีส่วนร่วมในชุมชนที่นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้ที่นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้ในการพัฒนาชุมชนของนักเรียนนั้นเองนั่นเอง นะครับ นี่คือ นะครับเราจะเรียนเกี่ยวกับประชาธิปไตย ในชั้นเรียนในโรงเรียนและชุมชน นี่ก็คือถือว่าเป็นความหมายของประชาธิปไตยที่ทุกคนนั้นได้เรียนรู้และปฏิบัติในชุมชนในชั้นเรียนในโรงเรียนนั่นเอง แต่จากการเลือกตั้ง โดยทางตรงและทางอ้อมเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในสัปดาห์หน้า ว่าการเลือกตั้ง ทางตรงเนี่ยมันหมายถึงอะไรทางอ้อมหมายถึงอะไร ครูก็ได้บอกไว้ข้างต้นทางตรงก็คือเราเลือกเลย เราเป็นคนเลือกแต่ทางอ้อมก็คือเราเลือกคนนี้ไปแล้วคนนี้ต้องเป็นตัวแทนของเราในการเลือกต่อไปอีกสิ่งเหล่านี้ครับ นี่เราจะเรียนกันในสัปดาห์หน้าแต่ในสัปดาห์นี้เราให้ความหมายของประชาธิปไตยในด้านการปกครองด้านการดำเนินชีวิตไปแล้ว ว่าด้านการปกครองนั้นพูดเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพ นะ ด้านการดำเนินชีวิตพูดด้วยความเชื่อและวิถีการดำเนินชีวิต กิจกรรมต่างๆในชุมชน นะครับ วันนี้ก็ เป็นการเรียน นะครับ ที่ เกี่ยวกับประชาธิปไตย ให้ความหมาย ประชาธิปไตยได้เรียนรู้เกี่ยวกับถ้าเราเรียนหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วเราจะได้รับความรู้อะไรบ้าง ก็ได้ทราบไปแล้ว ต่อไปครับจะเป็นงานนะ เป็นงานให้นักเรียนทำครับ งานน้อยครับครูบอกแล้ว วิชาครูนั้นงานน้อยคะแนนเยอะแต่ต้องทำถ้าทำได้คะแนนเต็มๆวันนี้ครับเขียนวันที่เรียบร้อยครับ ต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยทุกงานที่ครูสั่งไปเพื่อที่จะรู้ว่างานเนี้ยมันเกิดขึ้นในวันอะไร นะ คำชี้แจงครับให้นักเรียนบอกถึงกิจกรรมชุมชนที่นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม มีอะไรบ้าง ในชุมชนของเราที่เราเข้าร่วมกิจกรรมที่นักเรียนไปกับคุณพ่อคุณแม่ในการเข้าร่วมกิจกรรม มีอะไรบ้างบอกมาครับ1 2 3กิจกรรมที่เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน ยกตัวอย่างเช่น การทำความสะอาด ถนนเข้าหมู่บ้าน การเข้าให้รับความรู้เกี่ยวกับอะไรฮะเกี่ยวกับ อะไรล่ะ การประกอบอาชีพนะเรา ให้ความรู้เกี่ยวกับ กิจกรรมวันเด็กของชุมชนอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่นักเรียนเข้าร่วม ก็เขียนไปครับ นะทำบุญตักบาตร เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะทำความสะอาดนะ อะไรต่างๆก็เขียนไปนะครับที่เราได้เข้าร่วมกับชุมชน ถ้านักเรียนคิดไม่ออกก็โรงเรียนก็ได้ที่เรา ทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนเข้าร่วมการอนุรักษ์ประเพณีนะแต่งไทยใส่บาตรอะไรนี้ของโรงเรียนก็ได้ นะก็เขียนไป นะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ถึง เวลาสมควรแล้วครับ นะพูดเยอะก็มากเยอะเรื่องเยอะ นะทำความเข้าใจเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประชาธิปไตยที่เราเรียนมาตั้งแต่ป.1 ป.2 และก็ป.3 ด้วย ว่าประชาธิปไตยหมายถึงอะไร นะวันนี้ ก็สมควรต่อเวลาครูต้องขอลานักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก่อนจะจากไป การดูแลปกป้องรักษาตัวเอง ไม่ให้ ได้รับเชื้อไวรัสโควิด -19 ต้องระวังนะครับเพราะเลขตัวนี้ก็ยังไม่คงที่นครปฐมเองหรือปริมณฑลนะนนทบุรี เลขก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะ ก็ขอให้ทุกคนนั้นดูแลรักษาสุขภาพนะครับป้องกันตัวเองสวมแมสนะ เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ พวกนี้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ นะนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในการเรียนออนไลน์นะ มาตลอดระยะเวลานะครับก็ติดตามข่าวสารของโรงเรียนว่าโรงเรียนนั้น จะมีการเปิดในการทำการที่จะมาเรียนตามปกติที่โรงเรียนได้ตอนไหนนะครับ สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ นะมีการแจกนมแจกค่า อาหารกลางวันนะหรือการเซ็นค่าอุปกรณ์การเรียน ของนักเรียน ในโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคลส่วนป.3 ของเรานะครับ ก็เจอกันในวัน พุธใช่ไหม28 29 30วันที่30มิถุนายนนะครับมารับนมนะกันทุกคนนะครับ ก็ นะเดี๋ยว ก็มีการแจ้งทางไลน์กลุ่มประชาสัมพันธ์ของแต่ละห้องนะครับก็ติดตามข่าวสารว่าเราต้องมารับอะไรบ้างในที่โรงเรียนนะครับ วันนี้ สมควรต่อเวลาจริงๆแล้วนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านครับสวัสดีครับ